EX TALK วันศุกร์ที่ 22 มีนาคม 2567 ณ สถาบันพระปกเกล้า จัดทำโดย นักศึกษาหลักสูตร การบริหารเศรษฐกิจสาธารณะสำหรับนักบริหารระดับสูง รุ่นที่ 22 กลุ่มที่ 9 สมาชิกประกอบไปด้วย ดรทวีสัน วิชัยวงศ์ หัวหน้ากลุ่ม 9 รองศาสตราจารย์ ดรสราวุธ เรืองสุวรรณ นางสาวเสาวณี เหลืองวงงาม นางสาวปนาลี วิเศษสุวรรณ นายปนัตตะ มงคลธรรมากุล นางสาวเกษรา เอกอุดมพงศ์ นายชยัน ศรีเจริญ นายธรรมนูญ เรือนรัศมีประชา นางสาวสุมาลี มีพงศ์ ดรพจมาน สงวนศักดิ์ EX TALK ในครั้งนี้ พบกับการเสวนาสุดพิเศษในหัวข้อการตกแต่งกำไรในตลาดทุนไทย เนื้อหาจะประกอบไปด้วย แนวคิดเกี่ยวกับการตกแต่งกำไร และการทุจริตทางการบัญชี กรณีศึกษา จากงบการเงินของบริษัทจดทะเบียน ในตลาดหลักทรัพย์ของประเทศไทย ความแพร่หลายของการตกแต่งกำไร ในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย โดยรองศาสตราจารย์ ดรสรายุทธเรืองสุวรรณ รองศาสตราจารย์ประจำภาควิชาการบัญชี และรองคณบดีฝ่ายยุทธศาสตร์และการคลัง คณะพาณิชยศาสตร์ และการบัญชี มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ EX TALK ในครั้งนี้ กลุ่ม 9 ได้ยกขนมหวานจากเมืองกาญสู่เมืองกรุง ขนทัพขนมหวานของดีเมืองกาญจนบุรี อาทิเช่น ซาริมชาววัง มีกรอบชาววัง น้ำอ้อยสดจากร้านวุ้นเส้นท่าเรือของดีกาญจนบุรี นอกจากนั้นยังมีขนมทองม้วนสดจากร้านแก้ว จังหวัดกาญจนบุรี วันเสาร์ที่ 23 มีนาคม กลุ่ม 9 ได้ยกอาหารอีสานสู่เมืองกรุง อาหารเบรกเช้า พบกับ ข้าวโพดข้าวเหนียว จากอำเภอบ้านฝาง จังหวัดขอนแก่น ขนมปังเวียดนาม จากร้านบ้านเฮง จังหวัดขอนแก่น กาแฟจากร้านซีโร่คอฟฟี่ และผลไม้อื่นๆอีกมากมาย อาหารเที่ยง เต็มอิ่มไปกับอาหารอีสาน ไก่ย่างเขาสวนกวาง จากร้านระเบียบ จังหวัดขอนแก่น ปลาส้มทอด ไก่หวงไข่ จากร้านตำกระเทย จังหวัดขอนแก่น ขนมอินทนิน เปียกปูน วุ้นกะทิ ใบเตย จากร้านหยกสด คอหมูย่าง ลาบหมู ส้มตำ ตำหลวงพระบาง ตำไทย ตำปูปลาร้า ตำข้าวโพด ข้าวเหนียวดำ ขนมจีนน้ำยาป่า น้ำยากะทิไก่ จากร้านเป็นลาว นอกจากนี้ยังมีเมนูอาหารสุดพิเศษ ปลาแซลมอนจากประเทศนอร์เวย์แล่โดยเชฟบอลสุชาติใจฉ่ำมาสเตอร์เชฟประเทศไทยซีซั่น3ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากคุณกรวี ทิติอมรวิทย์เบรกยามบ่ายไส้กรอกอีสานจากร้านเจอิมเสิร์ฟพร้อมถั่วทอด ขิงดอง พริกสด และหอมแดง มะม่วงน้ำปลาหวาน ยำรวมมิตร กาแฟจากร้านซีโร่คอฟฟี่